ขอดูคะแนนครับ
คะแนน 78-23 กับข้อเสนอในรอบ 2 ที่เพิ่มขึ้นเป็น 100,000 บาท
ผมจะเริ่มนับแล้วนะครับ 3 2 1 คุณต่อรักเลือกข้อเสนอ 100,000 บาทจาก The Winner Is ครับ นั่นหมายถึง The Winner Is ในรอบนี้ คุณเน่งครับ แต่เราจะมาดูกันนะว่าการตัดสินใจครั้งนี้ของคุณต่อรักนั้นถูกหรือผิด และ101คนบน W ครับ คุณเลือกใครครับ คุณเน่งครับ คุณเน่งคือ The Winner Is ในรอบนี้ครับ และนี่เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องมากๆของคุณต่อรักนะครับ คุณต่อรักครับ พี่เน่งครับเชิญรอด้านล่างแป๊บหนึ่งนะครับมาดูกันเลยดีกว่าถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับเราไปที่คู่ที่2ของรอบนี้ครับ
คุณหลินวรวลันกับคุณโอ๊ตนาราพัฒน์
หลังจากชนะก็คุยกับพ่อค่ะก็ เขาก็บอกว่า เออไหนๆก็สู้มาขนาดนี้ก็สู้ต่อเลยไม่เป็นไรหรอกก็ไม่ต้องกดกะว่าจะทำอย่างนี้แล้วก็นั่งคุยกันป้าก็บอกเนี่ยมีหนี้อยู่ล้านหนึ่งหนูก็ เฮ้ย ล้านหนึ่ง งี้ ก็ต้องไปให้ถึง10 ล้านดิถึงจะได้ <laughs> ก็จะทำให้เต็มที่ค่ะแข่งกับตัวเองให้มากที่สุดเจอกันแน่นอนครั้งนี้
สวัสดีครับชื่อโอ๊ตนะครับตอนนี้ทำงานเป็นพนักงานองค์การของรัฐตำแหน่งเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์นะครับแล้วก็ร้องเพลงตามร้านอาหารด้วยครับพ่อเสียไปแล้วครับแม่เป็นผู้หญิงคนเดียวเลี้ยงลูกเนี่ยยากมากก็ได้ป้ามาช่วยในการดูแลเราก็เลยรู้สึกว่าผู้หญิง3คนนี้คือแม่ทั้ง3คน เงิน10 ล้านอยากเอาไปสร้างบ้านให้แม่3คนได้มาอยู่รวมกันตัวโอ๊ตเองเป็นโรคเลือดครับหมอบอกว่าสามารถเสียชีวิตเฉียบพลันได้ซึ่งโอ๊ตเคย เกือบเสียชีวิตไปแล้ว2ครั้งตอนนี้ ทำงานหนัก7วันทำงานทุกอย่าง ก็ กลัวอย่างเดียวคือกลัวตายก่อนแม่ครับ ก็อยากจะมีบ้านก็จะรู้สึกว่าเราหมดห่วงไปได้เราก็น่าจะตายตาหลับ พอได้สิทธิ์ผ่านแล้วมันไม่ได้ร้องเพลงแรกรู้สึกว่า คนน่าจะตั้งใจตั้งตารอดูว่าแล้วคนที่ได้สิทธิ์ผ่านฝีมือจะดีแค่ไหนซึ่งตรงเนี้ยมั่นใจอยู่แล้วว่าทุกคนไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับเราจะเริ่มที่คุณหลิน
ค่ะ
จะรักหรือจะร้ายเชิญครับ
ขอบคุณค่ะ
กี่เรื่องราวที่ใครพูดกัน มันไม่เหมือนที่ฉันได้ยิน เธอเป็นใคร เป็นแบบไหนไม่รู้เลย เราที่เธอช่างดีมากมาย แต่ก็กลายว่าไม่ใช่เลยแปลกใช่ไหม คนที่เรา เคยไว้ใจ สิ่งที่ใครใคร เห็น กับสิ่งที่เธอเป็น ตกลงว่าเธอจะเอายังไงกับฉันไม่รู้เธอมาแบบไหน เธอจะดีหรือเธอจะร้ายก็ฉัน ยังไม่เข้าใจ ว่าใจที่จริงของเธอต้องการสิ่งไหน บอกฉันสักทีได้ไหม เธอจะรักหรือเธอจะร้าย อยากรู้ถึงความจริงข้างใน ไม่อยากเสียใจเสียน้ำตา ไม่อยากเสียใจเสียน้ำตา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เยี่ยมมากนะครับอีกหนึ่งคนครับคุณโอ๊ตกับเพลงพูดลาสักคำเชิญครับ
ไม่ผิดใช่ไหม ถ้าฉันนั้นอยากรู้ อยากถามเธอดู กับสิ่งที่มันเปลี่ยนไปที่เคยว่ารัก ตอนนี้ยังมีบ้างไหม ฉันไม่แน่ใจ เมื่อเธอไม่เหมือนเคย จะทิ้งฉันแล้วใช่ไหมเห็นเธอบอกใครต่อใครว่าเราจะจบเธอพบคนดีๆที่ผ่านเข้ามา หากคิดว่ารักของฉันหมดความสำคัญก็ให้บอกมา เมื่อเธอ พบใครดีกว่า ในวันนี้ขอเพียงว่าให้เธอพูดลากันสักคำ จะทิ้งฉันแล้วใช่ไหมเห็นเธอบอกใครต่อใครว่าเราจะจบเธอพบคนดีๆที่ผ่านเข้ามา หากคิดว่ารักของฉันหมดความสำคัญก็ให้บอกมา เมื่อเธอพบใครดีกว่า ในวันนี้ขอเพียงว่าให้เธอพูดลากับฉัน เอง
เยี่ยมมาก โอ้โห ร้อง feel เต็มมากเลยนะครับเอาละครับ101 คนบน W ครับ คุณต้องเลือกแล้วครับ คุณหลินหรือคุณโอ๊ตเชิญโหวตครับ101 คนบน W ทำการเลือกเรียบร้อยแล้วล่ะครับ ขอดูคะแนนครับ โอ้โห โอ้ย58 ต่อ 43 คะแนนใกล้กันมากเลยนะ
ค่ะ ใกล้มาก
และตอนนี้ ผมขอดูเงินครับ และนี่คือข้อเสนอของ The Winner Is ในรอบนี้นะครับ เงินสดเพิ่มขึ้นเป็น 100,000 บาทจากธนาคารกรุงศรี คุณโอ๊ตครับ
ครับ
เมื่อกี้คุณทำดีที่สุดแล้วผมมั่นใจ แต่มันพอไหมสำหรับวันนี้บนเวที The Winner Is ครับ
พอยิ่งกว่าพออีกครับ
รู้สึกยังไงบ้างกับเขาครับ
ก็รู้สึกเป็นห่วงน้องครับ
ทำไมคะ
วันนี้ปีนี้พี่มาแล้วนะหลิน
มาแล้วเหรอคะโอ้ยห่นูยังไม่เห็นเลย
ใช อุ้ย
อุ้ย
หลิน
อุ้ยอุ้ย
หลินคงตื่นเต้นจนทำอะไรไม่ถูกมากกว่ามั้ง
ไม่หนูตื่นเต้นเพราะหนูจะได้10 ล้านไงพี่
ป๊าดขนาดนั้นเลย <laughs> ก็หลินเก่งครับ
ครับ
ตามน้องมาหลายเวทีมาก
ตามไปทำไมครับ
แล้วก็ ตามดูตามเชียร์ครับ
อ๋อ
ไม่คิดว่าวันนี้จะมาทำให้น้องร้องไห้ด้วยตัวเองครับเนี่ย
โอ้โห
แรง
โอ้โห เคยเห็นหลินร้องไห้ไหม
ไม่เคย
วันนี้คิดว่าจะได้เห็นไหม
ก็คิดว่าต้องปลอบน้องนานพอสมควรฮะวันนี้
เจอโจทย์ยากแล้วล่ะผมถามหลินบ้างการแสดงเมื่อสักครู่ของคุณนั้นพอไหมสำหรับเวทีในวันนี้ครับ
หนูว่ามันมากกว่าคำว่าพอค่ะ เพราะว่าหนูว่าเวทีนี้ทำให้หนูได้เป็นตัวเอง แล้วก็การร้องครั้งนี้หนูเชื่อว่าหนูทำได้ดีที่สุดแล้วค่ะ
โอเค คิดให้ดีนะครับแต่จะมีคนหนึ่งช่วยเราได้ ขอเชิญพี่หนึ่งณรงค์วิทย์ครับ
ไม่รู้ว่าจะช่วยได้จริงหรือเปล่านะครับ <laughs> เพราะว่าผลมันสูสีมาก นะครับ ในขณะที่น้องหลินเนี่ย คือเวลาร้องออกมาแล้วรู้สึก คุณไม่จมคือเสียงคุณเด้งออกมา <laughs> ส่วนคุณโอ๊ตนะครับ ผมเห็นพลังในตัวคุณที่แสดงออกมา แล้วก็มันก็ร้องได้อารมณ์ ครับผม
แต่พี่หนึ่งครับ พี่หนึ่งต้องเลือกคนเดียวเท่านั้น และคนที่พี่หนึ่งเลือก คือใครครับ
สำหรับผมนะครับ ในเมื่อแบบมันสูสีกันขนาดนี้นะครับ ผมตัดสินใจให้ คนที่มีความจำเป็นที่จะเอาเงินไปรักษาตัวคุณโอ๊ตครับ
คุณได้1คะแนนจาก101โหวตบน W แล้วนะครับแต่ด้วยความที่คะแนนใกล้กันมาก คุณต้องมั่นใจจริงๆว่าคุณจะได้เข้าไปร้องในเพลงต่อไป คุณจึงจะไม่หยิบเงินก้อนนี้ ผมจะเริ่มนับแล้วนะครับ3 2 1คุณโอ๊ตรับข้อเสนอของ The Winner Is กับเงิน 100,000 บาทครับ คะแนนใกล้กันมากแต่คุณได้1คะแนนจากพี่หนึ่งไปแล้วขอทราบเหตุผลได้ไหมครับโอ๊ต
โอมีแม่3 คนครับ โอต้องเลือกสิ่งที่แน่นอน โอเสี่ยงไม่ได้ครับ โอขอเรื่อง
คุณหลินคือ The Winner Is ในรอบนี้ครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
แต่เราจะมาดูกันว่าการตัดสินใจครั้งนี้ของคุณโอ๊ตถูกหรือผิด และ101โหวตบน W ครับ คุณเลือกใครครับ
พี่บอกแล้วว่าพี่ต้องปลอบหลินวันนี้
คุณโอ๊ตรับข้อเสนอเงินสด 100,000 บาททำให้คุณหลินได้เข้าไปชิงตำแหน่ง The Winner Is ประจำสัปดาห์กับคุณเหน่ง ใครจะได้เป็นผู้ชนะเข้าสู่รอบ grand finale ในสัปดาห์ที่ 9 เพื่อชิงเงิน 10 ล้านบาท สักครู่